นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองชมดูครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นกลางคืนมันมืดหน่อย กรงพาต่อครับ นี่คือต้นแบบ ใจ เร็ว เร็ว ขันหน่อย ขันหน่อยเร็ว เฮ้ เฮ้ ขันหน่อยเร็ว เอา นี่ อันนี้ใบใหญ่ครับ ใบมันโต ผมเลยลดขนาดลงครับ น่าจะไม่เล็กเลย นี่ มองเห็นชัดๆเลยครับ เอาดูข้างหลังหน่อย นี่ อันนี้ใบใหญ่ เอา ชูหน่อย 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 ไม่ขันไม่สู้ โอเค โอเค เอา นี่ อ๋อ เอ๊ะ เอ๊ะ เอาเร็ว เอ๊ะ เอา เอาเร็ว นี่ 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 เอ็ด นี่ สุด สุดยอด สุดยอด นี่ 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 โอเคครับ โชว์ไว้แค่นี้ก่อนครับ เป็นการโชว์โชว์ สวัสดีครับ